มันช่วยได้เยอะเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรรณวิภา อร่ามรุ่งนะคะ รหัส ห้าสี่ศูนย์เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง ค่ะ
เล่นไม่ได้
ก็คือ
ไม่เคยเกินเจ็ดแสน
แนนได้รับมอบหมายในการทำงานในในบูธมอเตอร์ลิงนะคะ
ล้านล้าน ชีวิตนี้เป็นของร้อย
ก็คือว่า แนนจะเป็นบูธขายของที่ระลึก ซึ่งของที่แนนขายอ่ะ ก็จะมีพวกหมวก โมเดลรถเล็กๆ ร่ม แล้วก็เสื้อ เสื้อของ Motor Expo ในไซส์ต่างๆนะคะ ในรุ่นต่างๆ ในปีต่างๆ ซึ่งมีให้จำเยอะมาก แล้วก็ที่ขายอีกอย่างหนึ่งก็คือ หนังสือค่ะ เป็นหนังสือนิตยสารของในเครือสื่อสากลนะคะ ก็คือ เป็นตัว เป็นนิตยสารของตัว ของ Motor Expo เลยโดยเฉพาะค่ะ ก็คือว่าจากที่การทำงานนะคะ ที่ปัญหาที่แนนได้รับชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่าแนนได้รับมอบหมายในการจัดสต็อกสินค้า เช็คสต็อกสินค้าทั้งหมด ค่ะ ปัญหาที่แนนเจอหนักๆเลยก็คือยอดที่ยกมาตอนแรกไม่ตรงกับสต็อกค่ะ ก็คือว่าคือยอดตอนแรกกับยอดในสต็อกไม่ตรงกัน เพราะว่าเราวันแรกแนนไม่ได้เป็นคนจัด แต่วันต่อๆไปแนนเป็นคนจัด แล้วซึ่ง ปวดหัวมาก เพราะว่าเลขมันไม่ตรงกัน ถ้าเกิดขายแล้วนับของแล้วของไม่ตรง ก็เท่ากับของหาย พอของหายแนนกับปอก็ต้องพยายามขายของที่เกินมาให้ได้ ซึ่งนั่นก็คือวิธีการการการแก้ปัญหาของแนนกับปอนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือพอ พอขายของเสร็จบวกลบยอดผิด บวกลบยอดผิดนั่นคือความโง่ของแนนเองค่ะ ก็คือลบยอดผิดไปผิดมา อ้าว พอวันต่อวันก็ลบยอดไป ลบยอดมา ลบยอดไป ลบยอดมา นับของ อ้าว ของถูก เอาลอดยอดยบ ลบหายไปอะไรอย่างงี้ ก็เลยกลายเป็นปัญหาไป แล้วก็ วิธีการแก้ก็คือแนนจะปิด จะนับของก่อนเปิดยอด แล้วก็ปิดยอดทุกครั้ง แล้วก็ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเบิกสินค้าของพนักงานค่ะ การเบิกสินค้าของพนักงานเนี่ย บางทีอะพนักงานมาเอาของไป โดยที่ไม่บอก บอกคนอื่น แต่เขาไม่ได้มาบอกแนน ซึ่งแนนเป็นคนนับสต็อกสินค้า คือปวดหัวมาก ก็คือพอค้นไปค้นมา ค้นไปค้นมา ก็มารู้ทีหลังว่า อ้าว พนักงานเบิกของไป ก็คือเราทุกครั้งอะค่ะ ก็ ก็เลยต้องมีการโน้ตทุกครั้งที่มีการ เอาของไป ค่ะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขายของแล้วลืมลง ก็คือการขายของทุกครั้งนะคะ จะมันจะมีตารางเพื่อให้ลงว่าขายอะไรไปบ้างแล้ว ขายอะไรไปบ้างแล้ว แล้วมาลง แล้วคือคนขายสี่คน คนลงหนึ่งคน
เขียนเอาระเบิด
บางที
ตัว
ขาย ขายคนหนึ่งคนมาลงสองคน หรือว่าขายหนึ่งคนแล้วลืมลง
ได้
<laughs> งงมากค่ะ ก็คือว่าก็เลยกลายเป็นว่าหลังๆนี้ก็คือจะให้ปอ เวลาปอ
แต่พอ
ขายของปอก็จะติ๊กไว้ในส่วนของปอคนอื่นขายของก็จะติ๊กไว้ในส่วนของเขาแล้วเวลาแนนขายของแนนก็จะไปติ๊ก
พอเหมือนกับคล้ายๆเราโอนได้ แต่ จะสวยมากเป็น
แล้วพอแนนกลับมาแนนก็จะไปติ๊กของทุกคน
ตี้อะ
ก็คือนั่นคือวิธีแก้ปัญหาของแนนนะคะ
เมื่อก่อนมันมีโฟมเนี่ย
ของที่แปด
แล้วก็ปัจจัยภายนอกของนั้นก็คือทางการเมือง ที่เห็นชัดๆเลยคือวันนั้นมีการประกาศพรบฉุกเฉิน ก็คือ
โดย
วุ่นวายมาก แบบทุกคนกลัวปัญหาจราจร ทุกคนกลัวว่าจะกลับบ้านไม่ได้มีอันตราย แต่ความจริงแล้วคือไม่มีอะไรเลย แล้วก็ปัญหาการแบ่งสีแบ่งพรรคแบ่งพวก ก็คือเนื่องจากลูกสาวของคุณขวัญชัย แล้วก็น้องสาวของคุณขวัญชัยอะค่ะ เขาได้ไปขึ้นเวทีกปปส เลยทำให้เนี่ยมีพวกแสดงหลายคนที่เดินเข้ามาแล้วแบบประชดประชันใส่ก็งงว่าใช้ไปทำอะไรให้เหรอคะ ก็คือไม่ได้ไปไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วย แต่เขาก็แบบมาประชดว่าเนี่ยเป็นไงล่ะอยากขึ้นเวทีเสื้อเหลืองดีนะ
เขาจำผิดเปล่า
คนเข้าน้อยเลยนี่อะไรเงี้ย
ว่าแนนเป็นลูกสาวคุณขวัญชัย
นั่นก็เลยแบบค่ะขอโทษนะคะ แล้วก็
เข้าใจว่าพี่แนนเป็นไงเนี่ย
เออ
แล้วก็มีคน
ขึ้นเวทีกปปสหรือเปล่า
แล้วก็มีคนจำผิดวันว่าเป็นเอ้ยไม่มีคนจำผิดงานว่าเนี่ยเป็นงานมอเตอร์มอเตอร์โชว์แล้วคืองานมอเตอร์โชว์อ่ะเขาขายขายบัตรเหมือนกันบัตรในหนังสือ ทีนี้โดนวาค่ะ โดนว้ามาว่าอ้าวธรรมดาในหนังสือมีบัตรสองใบไม่ใช่หรอแล้วทำไมทีนี้มีบัตรเหลืออยู่ใบเดียว คือขอโทษนะคะ อันนั้นมันเป็นงานของมอเตอร์มอเตอร์โชว์อันนี้มอเตอร์เอ็กโปนะคะ เราก็ต้องตอบไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คนแปลกๆในงานที่แนนเจอนะคะ ก็คือว่าผู้ชายที่
พี่แปลกเลย
ผู้ชายที่ช่วยตัวเองในงาน
ตอน
ก็คือว่า
แนน
แต่ว่าหน้าตาดีมาก
จริงเหรอตอนไหน
จริงเหรอ
จริงเขาช่วยตัวเองในงานแกเขาคือ
เห็นเห
เห็นเห
แบบ
รอ
รอ
อยากเห็น
เด็ดเด็ดรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงแนนรู้ได้ไงว่าเขาช่วยตัวเองแนนอยู่ในห้องเหรอ
ไม่ ก็ก็คือว่ามีคนมาเล่าให้พี่แป๋วฟังพี่แป๋วตื่นเต้นมาก
ไปถ่ายคลิปอ่ะไปถ่ายคลิป
แล้วคือ แล้วคราวนี้คือเขาอะช่วยตัวเองในงานเพราะเขาเห็นพริตตี้อะเห็นนมพริตตี้แล้วเขาทนไม่ไหว
ถ้าบอกว่าหล่ออะก็ช่วย
หล่อรู้ได้ไง
ชอบ
ตัวเอง
แล้ว
ว่าหล่อ
โอ้
แบบหล่อ
อีดอกกูเห็นมันเฉยๆนะ
พี่พี่ตำรวจก็มาบอกว่าหล่อ
ตำรวจเป็นเกย์
แล้วก็ มีคนอวดอ้างว่าตัวเองใหญ่ข่มขู่พนักงาน คือวันนั้นพี่พี่ที่บูธเลยค่ะ เจอโดยตัวโดยโดยตัวเลย
อะไรใหญ่
ก็คือว่าเขาอะมาอวดอ้างว่าตัวเองอะใหญ่นะ
ตัวใหญ่
ทำไมไม่ให้บัตรฟรี
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
หรืออะไรใหญ่
เท่าตาหรือเปล่าตัวใหญ่
ไอ้นี่ ยศยศเขาใหญ่อย่างเงี้ยเออ แล้วเขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยยศฉันใหญ่นะทำไมไม่ให้บัตรฟรีเขาไปเขาต้องการบัตรฟรีเดี๋ยวนี้ ก็เลยแบบวากวากันไปทะเลาะกันไปโดน complain ไปอ่ะ แล้วคราวนี้ก็คือ
แนนอยากรู้
บัตรเข้าชมฟรีมากจนเกินไป จนบางคนอ่ะถึงขนาดต่อว่าพนักงานคือว่า ประมาณว่ามาว่าประมาณว่า เอ้า บัตรเข้าชมฟรีงานก็แบบงานแบบเหมือนงานกะหลัวอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ผู้ชายปัญหากลับมาขอเบอร์ปออะไรเงี้ย แล้วก็นักล่ารางวัลที่แบบว่าต้องการรางวัลมาก แล้วก็คนที่ไม่มีมารยาท
เหมือนก็เข้าร่วมการแข่งขันวิ่ง
ไม่ทำตามที่ป้ายห้ามคือ คือที่ตรงตรงแผนกของแนนนะคะจะตรงข้ามกับของตาแล้วคราวนี้ตาเนี่ยตั้งตั้งป้ายไว้ว่าห้ามเข้ามาเขียนแนนเห็นแล้วแบบโอ๊ยทำไมคนไทยเป็นอย่างนี้เนาะต้องเดินเข้าไปไล่ออกมา แบบ
เดี๋ยวไล่ให้
คือแบบไม่ชอบทำไมจะต้องเขียนอย่างนี้
เขาไปทำหน้าที่อะไรก็ไม่
แล้วคือบางทีก็แบบ
นั่งเฉย
โต๊ะโต๊ะที่แนนวางโชว์ของก็มาเขียนมันยืนเขียนบนโต๊ะโชว์บางแล้วแบบลูกค้าจะดูของก็ดูไม่ได้เพราะเขายืนบังบางทีมันหงุดหงิดอะค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องเป็นงานบริการแล้วก็สิ่งที่ได้รับจากงานนี้นะคะก็คือ
ไม่ขอ ทำไม
รู้ถึงความรับรับผิดชอบงานนี้มากขึ้นเนื่องจากการรับเช็คของปวดหัวทุกวันไม่ไหวแล้วเราต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้แล้วก็ การละเอียดจากการตรวจสอบยอดทุกครั้งต้องมีความละเอียดคือย้อนดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกว่าเออโอเคนะมันตรงนะจบแล้วก็การรอบคอบต่อการเช็คสินค้า
กำลังจะกำลังจะกดจบแล้ว
การรอบคอบต่อการเช็คสินค้าแล้วก็การบริการที่เป็นเรื่องสำคัญการตรงต่อเวลาไม่มาสายถ้ามาสายคือถูกหักเงิน
ผ่าน ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วไร้สาระประมาณสิบนาที
แล้วก็ความเป็นระเบียบ ค่ะ
จบ
แล้วก็ความรู้ที่ได้จาก
จบ
แอร์
ผลเสียต่างๆแล้วก็
คือไม่เห็นภาพใช่ไหม
สปอนเซอร์ต่างๆของบริษัทก็คือว่าที่เห็นได้ชัดเลยคือว่าที่เพื่อที่ความจริงแล้วอ่ะบูธของพลอยอ่ะที่ปตทอ่ะแจกบัตรจาก Blue Card อะค่ะคือความจริงแล้วอ่ะปตทเป็นคนจ่ายค่าเข้าชมงาน ให้พวกที่มาจ่ายที่ที่มาแลกบัตร Blue Card โดยการที่ให้เป็นน้ำมันเครื่องกับบูธเราค่ะ ก็คือได้รู้หลายอย่างเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรของเขาอะค่ะขอบคุณค่ะจบแล้วค่ะ